ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป และอาจารย์ทุกคนนะครับ ขอสวัสดีขอยินดีต้อนรับทุกท่านพี่น้องเครือญาติไทยลาวเขมรนะครับ วันนี้ กระผม ไก่เหนะครับเดินทางมาจากเมืองเสียมเรียบ มาทัศนศึกษา โบราณสถานแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บนลูกเขามีชื่อว่า เขารามา เฉิงไพร ครับ แล้วก็มีปราสาทใหญ่โตตั้งอยู่ข้างบน ภูเขาอย่างตระหง่านนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญ พี่น้องนะครับ ขึ้นไปข้างบนเพื่อชม โบราณสถานที่ถูกก่อสร้างขึ้น หลายยุคหลายสมัยนะครับตอนนี้เขาเชิญต่างห้องกระเหงไปข้างบนนะครับ โอเคนะครับนี่คือปราสาทอิฐ ที่ถูกสร้างขึ้น ในสมัยเจนละนะครับอาจจะรูปแบบศิลปะ สัมโบไพรคุกกับไพรเขมงนะครับ ดูตาม ลักษณะ ทับหลังนะครับดูตามทับหลังไป ก็ทุกท่านจะได้ เห็นโบราณสถาน อันสวยสดงดงามนะครับ นี่ ครับนี่คือเป็นรูปแบบศิลปะ สัมบูไพรคุก ยกพระเจ้าอิสานวรมัน ที่หนึ่งนะครับตอนศตวรรษที่7เชิญชมนะครับ โอเคนะครับเราเชิญเข้าไป ข้างในนะครับจะได้ชมปรางกลาง แล้วก็จะเห็นอะไรบังอยู่นะครับ ตอนนี้มืดมืดนะครับ ครับนี่คือ ทับหลังที่ถูก สร้างขึ้นใน รูปแบบศิลปะสมบูรณ์ไพรคุกใน รัชสมัยของพระเจ้า อิสานวรมันที่หนึ่งนะครับสวยงามมาก แล้วก็ปราสาทแห่งนี้ครับผมแล้วก็มีระเบียงขดอยู่ล้อมรอบติดกับกำแพง ที่สร้างมาจาก ศิลาแหลงด้วยนะครับ อ๋อนี่คือ โอเคนะครับเชิญชมนะครับ นี่คือลักษณะ บรรณาลัยหรือบรรณาระหรือปรางปราสาทด้วยอะไรก็มี ศาลาอยู่ข้าง นะครับนี่คือเป็นทับลังเรื่องรามเกียรติ์นะครับที่เป็นเรื่อง ทศกัณฐ์ที่ละผานางสีดาไปที่ศรีลังกานะครับที่ทับลัง นี่ก็เป็นทับลัง พระเอ็นสงช้างเอราวัณสามเสียนนะครับเอราวัณสามเสียนนะครับ ครับนี่คือเป็นทับลังรูปแบบ ศิลปะ สมบัติประคุก
ជួលប្រជាជន។
โอเคนะครับก็เชิญชมบัลลังก์ที่ตั้งประติมากรรมของเทพศาสนาฮินดู โอเคนะครับนี่คือปราสาท เชิงไพรนะครับเป็นรีสอร์ทเชิงไพรถูกสั่งขึ้น ตั้งแต่สมัยเจนละสมบัติไพรคุกตลอดมาถึงสมัยศตวรรษที่11ถึงพระเจ้าสุริยรามันที่1นะครับ ครับผมนะวันนี้กับผม Guide Khmer นะครับจะได้ มากับพี่ชาย แล้วก็มาเที่ยวชมที่รีสอร์ทปราสาท เชิงไพรนะครับ เขาเชิงไพรนะครับเป็นปราสาทสวยงามมาตั้งแต่ สมัยจินละสมบูรณ์ไพรคุกตลอดมาถึงสมัยศตวรรษที่11สมัยพระเจ้าสุริยรามันที่1นะครับสวยงามมาก โอเค ขอบพระคุณมากที่สุดทุกท่านนะครับได้ชมมาสถานที่กับผมไทย ตรงนี้นะครับขอให้พรทุกท่านสีประการคืออายุวรรณะสุขภละ ขอจงเจริญทุกท่านทุกพี่น้องเครือญาติเขมรไทยเรานะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญ subscribe YouTube Channel ของกระผมชื่อ Guide Khmer ด้วยนะครับ ขอบคุณมากทุกท่านได้ชมสถานแห่งนี้อันสุดงดงามนะครับ